สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ น้ำตาลจาก NP2SIS ค่ะ วันนี้นะร่าเริงแจ่มใสมากเลย เพราะว่าน้ำตาลจะมาเปิด Comment weibo กันจ้า เย้ แน่นอนที่สุดอยู่แล้วนะ ตามสัญญากันไปนะคะ วันนี้เราจะมาเปิด Comment กันว่า พ่อจีนแม่จีนเขาว่ายังไงกันบ้างสำหรับโชว์ stage แรกของน้อง Nine เกาซิงเฉินจ้า วันนี้นะคะ Comment ที่น้ำตาลเอามานะ เป็น focus camera เลยสำหรับเฉพาะของน้อง Nine โดยตรงเท่านั้นบอกเลยตอนนี้ Comment เยอะมากกระแสดีมาก มาดูกันว่าพ่อจีนแม่จีนว่ายังไงบ้าง แน่นอนที่สุดนะว่าเดี๋ยวของน้องแพทริกจะตามมาติดๆ เพราะว่าตอนนี้เราต้องทำแยกกัน เพราะว่า Comment น้องทั้งสองคนเยอะมาก ก่อนอื่นเลยจ้าทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด Subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ มาดูกันจ้าเลยว่านี่เป็น
ต้องบอกก่อน
Comment สำหรับ focus camera เฉพาะน้อง Nine เท่านั้น แน่นอนที่สุดตอนนี้นะ เท่าที่อ่านมาโหเยอะมากที่บอกว่าหล่อมากหล่อมากหล่อมากดูดีมากนะน่ารักมาก เยอะมากโอ้โหเนี่ยแฟนคลับที่จีนนะได้เห็นชัดๆแล้วว่าน้อง Nine นะเสี่ยวจิวนะโอ้โหว่าน่ารักน่ารักมากๆ มาดูกันเลยค่ะ เยอะมากนะที่บอกว่าเจียโยนะสู้สู้ เซียวจิวนี่เหินป้างอ่ะคุณเก่งมากเลยแล้วก็ เพลงที่คุณโชว์เมื่อคืนนี้ stage ของคุณเนี่ย มันทำให้ฉันเสียอาการเลยนะ คือแบบเขินไปหมดไม่รู้จะบิดไปตรงไหน เสียอาการหมดแล้วเนี่ย นี่เขาบอก คนนี้บอกเกาซิงเฉินนี่เหินช่วยอ่ะ โอ้หล่อมากคุณหล่อมากนี่มีประมาณ100,000 Comment เยอะมาก นี่บอกว่าเสน่ห์ของคุณมันรุนแรงจริงๆ คือแบบฉันแบบเหมือนโดนอานุภาพของคุณนะ ฟาดเข้ามาอย่างนี้ เสน่ห์ของคุณมันรุนแรงจริงๆ คนนี้นะเป็นแบบแฟนคลับสุดห่วงมาม่าสุดห่วงเลยนะ เป็นห่วงมากเลยเซียวจิวเฮาเฮาชิวเชียพักผ่อนดีๆนะ แล้วก็เฮาเฮาชื่อฟ้านะกินให้ดีๆ กินของอร่อย กินเยอะๆนะ นี่ เพราะว่าแบบ ในเพลงน้องก็จะบอกว่าอุ๊ยเพลงนี้ฉันต้องโชว์หน้าท้องด้วย แล้วฉันก็อ้วนมากเลย แฟนคลับบอกว่าไม่ไม่คุณไม่อ้วน คุณต้องกินเยอะๆนะ แบบนี้แหละดีที่สุดนะ เป่าเป้ยว่าเชียงนี้อ่ะแบบฉันคิดถึงคุณนะ ฉันคิดถึงคุณมากเลยเป่าเป้ยทำไมนะทำไมฉันรู้สึกว่าคุณเต้นได้ดีจังเลยอ่ะ และฉันเชื่อเลยนะว่าคุณจะต้องเจ๋งกว่านี้แน่นอนแน่ นี่บอก คุณน่ารักที่สุดในโลกเลยอะเสี่ยวจิวคุณมีเสน่ห์มาก แล้วก็ฉันชอบทั้ง การกระทำของคุณแล้วก็ความคิดของคุณเลยอะอันนี้นี่คือแบบแฟนคลับตัวยงแน่นอนแน่ นี่บอกอุ๊ย你的 yummy นะ เพลงนี้ของคุณเนี่ยปูนี่ล่ะมันไม่เลี่ยนเลย มันดีมากมันแบบมัน perfect มากเลยนะ การเคลื่อนไหวของคุณโดยเฉพาะตอนที่คุณดึงเสื้อนะ ไม่ได้ไม่ได้อย่าทำแรงมันคือแบบ มันตื่นเต้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยนี่บอกนี่อีกเหมือนกันนี่ก็คือแบบว่าน่าจะเห็น comment ของคนก่อนหน้านี้มา comment ต่อเลยว่าตอนที่คุณดึงเสื้อนะคุณไม่ได้ดึงแค่你的衣服นะแบบคุณไม่ได้ดึงแค่เสื้อผ้าของคุณนะแต่มันคือหัวใจของฉันเลยเนี่ยมันคือหัวใจของแม่เลยนะมามาเตชินเลยนะที่คุณแบบย้ำมียามมียามเนี่ย หัวใจของฉันเลยอะความอวยของแม่จีนนี่คือแบบว่าเต็มที่จริงๆเลยเกาซิงเฉินคุณมีความแตกต่างอย่างมากเลยอะระหว่างบนเวทีแล้วก็ข้างล่างเวทีนะไม่เหมือนกันเลยมันเจ๋งมาก บนเวทีคุณเต็มร้อยเลยอะคุณแบบคุณเต็มไปด้วยพลังเต็มไปด้วย inner แต่พอคุณอยู่ข้างล่างเวทีนะคุณเป็นเสี่ยวจิ๋วตัวน้อยๆที่น่ารักมากเลยเนี่ยนี่บอกว่าอ่านเป่าเป้ยฝันดีนะพักผ่อนเยอะๆคนนี้นะมาชมเสียงของเสี่ยวจิ๋วบอกว่า你的声音นะเสียงของคุณนะเพราะมากแล้วก็มีเสน่ห์มากเลยแค่ฟังก็จำได้แล้วว่านี่เป็นเสียงของคุณเหินเห่าอะมันแบบมันดีมากจริงๆเนี่ยเจียโหยเป่าเป้ย ฉันเนี่ยนะสนับสนุนคุณเต็มที่เลยนะเขอชื่อนะแต่ว่าการจัดอันดับครั้งล่าสุดนะ มันน่าปวดใจนิดนึงก็ต้องสู้ต่อไปคุณพี่เราจะแบบปวดใจทำยังไงดีนะจะมาป้านนะอย่างเงี้ยไม่ได้คุณพี่เราต้องลุยคุณพี่เราต้องสู้เราต้องโหวตเต็มที่ทำไมเสี่ยวจิ๋วทำไมอะ为什么你很可爱อะทำไมคุณน่ารักจังเลยนะคุณน่ะเหมือนเด็กเลยน่าเอ็นดู คือตอนที่ฉันดูรายการนะฉันเอ็นดูคุณมากเลยที่คุณจะต้องดูแลรักษาหน้าท้อง ชื่อๆนะความจริงแล้วเนี่ยไม่ต้องหรอกปุย่งล่ะไม่ต้องเลยนะเพราะว่าคุณเป็นแบบนี้น่ารักแล้วอะ Comment แบบนี้เยอะมากเลยว่าคุณไม่ต้องลดความอ้วนแล้วนะฉันอยากให้คุณกินเยอะๆคือคุณเป็นแบบนี้เนี่ยโอเคแล้วนะแบบดีที่สุดแล้วเสี่ยวจิ๋วก้าวต่อไปนะคุณน่ะสุดยอดเก่งมากเลยอันนี้เหินป้างอ่ะคุณสุดยอดคุณเก่งมากแม้ว่าปกติแล้วคุณจะเป็นคนน่ารักแต่ว่าคุณก็เซ็กซี่ได้นะแล้วก็เซ็กซี่มากด้วยนะคนนี้บอกว่าการแสดงของคุณน่ะยอดเยี่ยมมากเลยนะเหินลี่หายเยี่ยมมาก เป็นเสี่ยวจิ๋วที่แตกต่างออกไปจากเดิมมากเลยเป่าเป้ยนี่เหินลี่หายอ่ะคุณยอดเยี่ยมมากเลยนะฉันดูโชว์ของคุณแล้วนะโอ้ฉันแบบแทบจะคุกเข่าร้องไห้เลยคือมันเจ๋งมากจริงๆอ่ะลาลาอินนี่คือแบบ โชว์ของคุณมันสุดยอดเลยอะฉันแบบคุกเข่าร้องไห้เลยอ่ะแน่ มามาเหินอายนี่อ่ะคุณแม่นะแม่รักหนูมากเลยนี่ตอนนี้เป็นโพลูกเรียบร้อยตอนนี้เกาซิงเฉินเซียวจิ๋วเป็นโพลูกเรียบร้อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมาเรียกตัวเองว่ามาม่าแล้วก็เรียกเซียวจิ๋วว่าเป่าเป้ยนะน่ารักมากคุณแม่เนี่ยจะส่งเสียงตะโกนให้มันดังต่อไปอ่ะก็คือจะสนับสนุนให้เต็มที่คุณแม่จะตะโกนให้สุดเสียงเลยให้ตอนนี้เนี่ยทั้งอำเภอรู้จักเสี่ยวจิ๋วเอาไหม มันต้องแบบต้องโทรโข่งแล้วคุณแม่เพราะว่าตอนนี้แบบ <coughs> เสียงแหบแล้วคุณแม่ต้องโทรโข่งต้องสู้คุณแม่ จากโชว์ครั้งนี้ของคุณนะคุณได้รับการยอมรับจากผู้ชมแล้วนะนี่คุณมีเสน่ห์มากนะเซียวจิ๋วแล้วก็ทำงานหนักต่อไปชินคุลาพวกเราจะส่งคุณไปเดบิวต์อย่างแน่นอนเลยแน่นอนนะเขินติ้งเลยนะฉันมั่นใจนะคุณพี่ต้องสู้นะคุณพี่ต้องสู้คุณพี่ต้องสู้ ไอ้เฮ้ยเจียวไอ้เลยน่ามาได้นี่บอกว่าฉันประกาศตรงนี้เลยนะฉันพูดตรงนี้เลยนะว่า เส้นใจนะตอนนี้นะว่าชื่อมาม่าเตอเกาซิงเฉินนะตอนนี้นะฉันเป็นแม่ของเกาซิงเฉินนะนี่แล้วก็ทำไงรู้ไหมเพราะว่าคุณน่ารักมากไงอินไว้นี่เหินเคออายอะเพราะว่าคุณน่ารักมากคุณดูดีมากอันนี้เหินห่าวข้าน่ะดูดีมากเกาซิงเฉินคุณแม่จะมาประกาศตัวเป็นคุณแม่เกาซิงเฉินคนเดียวไม่ได้ตอนนี้เนี่ยต้องแบบแบ่งกันรักต้องแบ่งกันรักคุณแม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมาม่าของเกาซิงเฉินคุณพี่ มีเป็นแสนแสนล้านล้านคนโอ้ my god มาอยู่ด้วยกันสิคะเนี่ยเป็นยังไงล่ะ ใครๆก็รักเกาซิงเฉินคุณเนี่ยเป็นเจ้าเด็กเซ็กซี่นะไม่ว่าคุณจะพยายามแบบว่าเซ็กซี่เต็มที่แค่ไหนนะแต่คุณก็คือเจ้าเด็กเซ็กซี่อะก็เป็นเด็กอยู่ดีน่ารักเป็นเป่าเป้ยเนาะว้าวทำไมขาวจังอะทำไมคุณขาวจังอะว้าวถ่ายป่ายอะอูขาวจังคุณขาวมากเลยอะทำไมดูดีจังอะฉันชอบจังเลยนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพูดได้แค่นี้แหละว่าไอ้นี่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 รักคุณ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  สุดยอดคุณแม่ข้างรักนะคะคุณแม่ข้างรักนะอู้ขาวมากดูดีมากชอบจังเน่เอาอยู่นะโชว์นี้คุณเอาอยู่นะ คนนี้บอกโอ้เหินล่าล่ะแซบโชว์นี้นี่แซบแซบแซบจริงๆเน่เหินล่าขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของการแสดงครั้งแรกของคุณเลยนะก็ถือว่าสำเร็จมากมันสุดยอดมากเลยรอคอยโชว์ต่อไปของคุณนะเกาซิงเฉินนี่น่ารักคนนี้แบบ อยู่ดีๆแบบขาจรมาแบบงงๆเฮ้ยชะ ว่าใช่ไหมเฉนะทำไมคุณหล่อขนาดนี้เลยเหรอเกาซิงเฉิน ทำไมนะทำไมหล่อขนาดนี้คุณพี่เพิ่งรู้เหรอน้องหล่อมันนานแล้วคุณพี่หล่อมากแต่ไม่เป็นไร โชว์แรกกำลังเริ่มนะคุณพี่กำลังรู้จักเกาซิงเฉินใช่ไหมได้คุณพี่มาช้าแต่มานะไม่เป็นไรยังไม่ช้าเกินไปเปิดแอปพลิเคชันแล้วก็โหวตให้น้องคุณพี่เกาซิงเฉินเหินปังอ่ะ ดีมาก Comment นี้น่ารักมาก Comment นี้บอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณนะคุณเนี่ย ชื่อตะหลี่อู้อ่ะคุณคือของขวัญจากไทยสู่ไหหนานน่ารักมากๆน่ารักมากๆอ่ะสร้างความแปลกใจให้คนดูด้วยอ่ะว่าแบบเฮ้ย เกาซิงเฉินคุณเซ็กซี่นี่นะ แล้วก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวความทรงจำที่มันเจ๋งแบบนี้บนเวทีต่อไปนะเพราะว่าจะมีเวทีอีกเยอะมากเลยเพราะฉันจะส่งคุณเดบิวต์เอกเดบิวต์เดบิวต์อีได้คุณพี่ต้องโหวตก่อนคุณพี่โหวตก่อนคนนี้นี่แบบ เกียมไม่เลี้ยวเลยปิ้ว ที่จริงแล้วนะฉีชื่อนะที่จริงแล้วเนี่ยวงเล็บมาเลยนะเปียตาวอล่าแบบอย่าตีฉันนะแต่ว่าวอชิว่างนะฉันหวังว่าคุณจะกลับไปเรียนให้จบแล้วค่อยทำเพลง ไม่ได้คุณพี่ก็เดี๋ยวน้องเดบิวต์เสร็จแล้วน้องก็เรียนออนไลน์คุณพี่น่ะคุณพี่รู้หรือยังเดี๋ยวนี้เขามีรถไฟฟ้าแล้วนะ MSN ไม่มีแล้วนะคุณพี่เขามีซูมเขาใช้เรียนออนไลน์ได้คุณพี่ 没问题ไม่มีปัญหาคุณพี่ ใส่เสลี่ยงกลับเมืองไปน้องเขาจะเรียนออนไลน์หลังจากเดบิวต์เสร็จ ก็มีคนมาไอ้นี่รักนะไอศครีมบอยไอ้น่ารักมาก Comment วันนี้น่ารักมากแล้วก็ไปในทางเดียวกันหมดเลยว่าเกาซิงเฉินหล่อมากแล้วก็โชว์ของเกาซิงเฉินเนี่ยมันดูแตกต่างกับบุคลิกในชีวิตประจำวันของคุณเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะคุณโชว์เก่งมากไงคือโชว์คุณมันแบบ มันเหินปังเหินลี่หายนะฉันแบบภูมิใจที่เชียร์คุณจริงๆนะเป็นยังไงล่ะตอนนี้เนี่ยแฟนคลับนะลุกฮือแล้วลุกฮือแล้วก็ต้องโหวตให้หนักโหวตให้เต็มที่มีกิจกรรมอะไรเราต้องลุยเราต้องสู้เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโหวตเท่านั้นที่ครองโลกคุณพี่ เต็มที่กับชีวิตนะคะสู้ๆนะคะ my darling และแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยว Comment น้องแพทริกจะตามมาติดๆตามมาติดๆแน่นอนที่สุดรอดูกันได้วันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊าย